If you will or you won't, I only care to see just what the hell you say. 'Cause you talk like you're shocked, you can't understand why it makes you feel that way. On the day, I said, would you please, on the day, get down on your knees, on the day, now don't be a tease, on the day, just go on and squeeze me, baby. On the day, honey, you might like it there. On the day, honey, you might like it there. So you took the first step, but so much still is left for you and I to do. Now that you've had a taste, can't let it go to waste, 'cause you're addicted to. I want more, it's lascivious. I want more, so damn sensuous. I want more, you're voluptuous. I want more, girl, I need your touch, oh yeah. On the day, honey, you might like it there. On the day, honey, you might like it there. I thought you never would, but it feels so good. You said I never would. When you're in the mood, I thought you never would, but now that you're dead, can we do it again?
At the end of the day, we can play, it's okay, just let it all hang out. On the day, now I'm asking, please, on the day, I'm down on my knees, on the day, baby, don't you tease, on the day, 'cause you tried it once, now you can't get enough of it. But it feels so good. You said I never would. When you're in the know. But now that you're dead, can we do it again? But it feels so good. You said I never would. When you're in the mood. But now that you're dead, can we do it again?
แหมเป็นยังไงครับผมกับป๊อป Car Wash นะครับแต่ว่าที่เห็นนี่ไม่ใช่ Car Wash นะครับเห็นเป็นรถ หนึ่งคันที่มีการประกอบสร้างขึ้นมานะครับแต่ว่ามีเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยนะน้องหงเพราะว่าคอนเซปต์ของพี่คนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเซปต์ที่หลายๆคนไม่มี
อ่า ค่ะแน่นอน
ผมเชื่อว่าไม่มีแน่นอนเพราะว่าปกติแล้วรถออฟโรดนั้นถ้าอยากจะทำการตกแต่ง
อืม
อะไรปั๊บก็หยิบมาเทียบ
อีกมาเทียบว่าโอเคไหมโอเคก็ติดเลย
หยิบมาเทียบ ใส่ตัวนี้จะเป็นยังไงโอเคไหมเราก็ไม่ได้เห็น
อืม ไม่เห็นภาพจริงๆไงค่ะ
ใช่แต่ว่าสำหรับพี่คนนี้แขกรับเชิญเราคนนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นแขกรับเชิญที่น่าสนใจนะเพราะว่าการตกแต่งรถออฟโรดออกแบบโดยกราฟิกนะครับก็คือ
อ่าคือเป็นแนวความคิดใหม่
ใช่เป็นแนวความคิดใหม่เราออกแบบโดยกราฟิกทำภาพให้เห็นจริงว่าถ้าเกิดใส่เข้าไปแล้วรถจะเป็นแบบนี้
ค่ะ อืม
เห็นภาพก่อนด้วย
ใช่
ลูกค้าตัดสินใจทำครับที่เห็นนะครับแล้วตอนนี้ผมนั่งอยู่กับแขกรับเชิญแล้วนะครับพี่ป๊อปครับสวัสดีครับพี่ป๊อปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น่าสนใจมากนะพี่สำหรับ การสร้างรถแต่ทำไมพี่ใช้ชื่อว่าป๊อปคาร์วอชพี่
เออ
ก็
ใช่แอบสงสัย
จุดเริ่มต้นก็ ทำธุรกิจหลายๆอย่างมาแต่จริงๆ
ครับผม
ค่ะ
เป็นคนชอบรถ
ครับ
อืม
แล้วเมื่อ5-6 ปีที่แล้ว
ครับ
มาช่วงปี49 เศรษฐกิจมันเริ่มไม่ดีธุรกิจที่รับเหมาอยู่ก็
ครับ
ซาลงก็เลยฮะ
ปี 49ก็ประมาณ5ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ครับผม
ก็เลยเอ๊ะเราจะทำอะไรดีจริงๆเป็นคนชอบรถ
ครับ
ค่ะ
รักรถ
ครับ
ก็เลยหัดทำตั้งแต่ขัดเคลือบสีเอง
ครับ
ล้างรถเอง
อืม
อ๋อตั้งแต่ง่ายๆก่อนใช่ไหม
แล้วก็ ง่ายๆแล้วก็ไปซื้อเครื่องมือมาหัดทำที่บ้าน
ครับ ครับ
ทำไปเรื่อยๆก็ ชินพอชินเริ่มคล่องก็เริ่มทำรถเพื่อรถอะไรอย่างเงี้ยก็มา
ครับ
อ๋อ
มีรถอยู่คันหนึ่งมาซื้อรถอีกคันหนึ่งเป็นโคโลราโด
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พอดีไปเข้ากับชมรมเขา
ได้ข่าวว่าพี่อยู่โคโลราโดคลับด้วย
ครับผม
นะครับก็เลย
อืม
อ่า
ได้รู้จัก
ก็ แล้วก็เอารถไปซ่อมที่ศูนย์เชฟ
หลายๆกลุ่ม ครับผม
ที่สาขาเพชรบุรีตัดใหม่
ค่ะ
ครับผม
พอดีเขาจะเปลี่ยนร้านล้างรถ
ครับ
ในนั้นพอดีผมก็เลยมีบริษัทอยู่ก็เลยไปเสนอ
ครับผม
ก็เลยได้ทำล้างรถในที่นั่นก่อน
อ๋อโอ้น่า
อ๋อ
ที่ศูนย์เชฟโรเลตเพชรบุรีตัดใหม่
สนใจนะ ก็เรียกว่าเริ่มต้นก็ไปทำล้างรถที่ศูนย์เลย
ใช่ฮะ
ไม่ได้เปิดเป็นของตัวเปิดเป็นของตัวเองก่อน
ครับ
แล้วค่อยไปเสนองานพอเสร็จแล้วปุ๊บก็ได้ที่นู่นด้วย
ครับไม่ใช่ครับคือทำที่ศูนย์ก่อนและพอดีรู้จักกับ
ทำที่ศูนย์ก่อน
ของเวสต์โคสนะฮะพอดีก็ชักชวนกันมาในที่ไปแปลงเดียวกันที่อยู่ใกล้เคียงกัน
ครับ ครับ ครับผม
ชวนก็มา ทำที่ตรงนั้นให้เป็นเกี่ยวกับในซอยนั้นให้เป็นเกี่ยวกับรถโดยตรง
โอ้โห
อ๋อ
ก็เลยมาเปิด
เปิดอย่างยิ่งใหญ่เลยใช่ไหมคะพี่บอม
นะฮะก็มีทั้งของทั้งออโตโซนเขาทำอยู่ผมก็เลยมาขอแบ่งพื้นที่ทำของป๊อปคาร์วอชขึ้นมา
ครับ อ๋อ ครับก็เป็นป๊อปคาร์วอชนะครับแล้วหันมาแต่งรถออฟโรดได้ยังไงพี่
ครับผม ก็เรื่องของเรื่องก็คือพอเรามีร้านเนี้ยเราก็อยากจะทำรถตัวเอง
ครับ
ก็เลยมีลิฟต์มีฮอยเพื่อจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนโช้ค
ครับ ครับ อ๋อ
เช็ครถตัวเองและก็รถของเพื่อนๆ
เริ่มเริ่ม เริ่ม step แรกๆพอล้างรถเสร็จก็ต้องยกดูใต้ท้องบ้างล่ะ
ใช่ฮะอยากรู้ว่าเอาไปเที่ยวมาไปทริปมา
สะอาดไม่สะอาด ครับผม
ไปท่องเที่ยวกับเพื่อนๆมาหรือว่าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรก็จะได้
ครับ
ตรวจเช็คกันหน่อยที่
ครับ
ง่ายๆก็ตอนแรกก็แค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนเบรก
อืม ครับ
ค่ะ
ไปไปมาๆก็เริ่ม
เริ่มยาวขึ้น
ลูกค้ามาล้างรถ
ครับ
เห็นตรงนี้
อ่ามี
มีกลุ่ม
เปลี่ยนให้แล้ว
ถามใช่ไหมคะอืม
กระบะกลุ่มหนึ่งที่เป็นโคโดมาจอดเยอะเขาก็เริ่มสงสัยว่ามันทำอะไรกัน
ครับ อ๋อถ้าเกิดว่าพวกเพื่อนๆพี่ไม่ไปจอดก็คงจะไม่มี <laughs> ใช่
อ่าฮะ
เออไม่ได้เป็นแนวคิดขึ้นมาใช่
ไหม เพราะว่าพอรถมา
อ่า
ไหมคะ
จอดเยอะปุ๊บก็อ้าวพี่ทำอะไรกันใช่ไหม
ใช่
อืมอย่างนี้ก็มีการแต่งรถด้วยใช่ไหมคะ
ก็เลย
ใช่ครับใช่
อย่างนี้คืออยากจะรู้ว่าคอนเซปต์ของร้านเนี่ยเป็นยังไงแนวคิดเนี่ยค่ะ
จริงๆคอนเซปต์มันก็จากความเป็นเพื่อนความสนิท
ค่ะ
อย่างลูกค้าส่วนใหญ่ของผมก็เป็นลูกค้าประจำลูกค้าที่เข้าใจว่า
ครับ
อืม
ทำรถแบบนี้ ร้านผมอาจจะล้างรถนานหน่อยแต่ลูกค้าเข้าใจ
ครับ
ถ้ามาแบบคิวเยอะๆอ้าว
ก็นานหน่อยละสะอาดไงพี่บ๊อบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ <laughs> ต้องใจเย็น
ครับก็เลยเรียกได้ว่าได้ทั้งกลุ่มเพื่อนแล้วก็ได้ทั้งกลุ่มลูกค้ามาด้วย
ๆเพื่อน ลูกค้าใช่
นะครับก็นอกเหนือจากล้างรถแล้วก็ยังทำรถตกแต่งเพิ่มมากขึ้นด้วย
อืม
ใช่
ใช่ไหมครับลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามานอกเหนือจากล้างรถแล้วพี่ตกแต่งเนี่ยเพิ่มจุดไหนส่วนใหญ่จะเพิ่มจุดไหน
ส่วนใหญ่เขามาถามเขาจะมาถามเรื่องช่วงล่างกับความแรง
อื
ช่วงล่างความแรง
ม
อือฮึ
ก็ไม่ได้ทำการวางไม่ได้วางเครื่องยนต์หรือว่า modify อะไรมากมายปรับเปลี่ยนครับ
นะส่วนใหญ่ก็ใส่กล่อง
ก็คือปรับจูนให้เครื่องแรงขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่แต่ผมไม่ได้เน้นแข่ง
ใส่ปรับเปลี่ยน ครับ
เน้นขับสนุก
ใช้งาน
อืม
ใช้งานทั่วไป
อ๋อกล่องที่ส่วนใหญ่ที่ใส่เป็นกล่องของอะไรพี่ณตอน
ก็มีของดีฟาส
ครับ
มีของชิตาเทค
ครับผม
จริงๆก็จะดิวอยู่แค่สองที่เท่านี้
อ๋อก็เรียกได้ว่าเป็นลูกเล่นที่
อืม
ครับ
เพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วย
ครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากช่วงล่างแล้วการปรับแต่งรถยนต์แล้วก็จูนเครื่องเนี่ยรถประเภทไหนที่ส่วนใหญ่เข้ามาเลยเป็นยี่ห้อไหนกระบะอย่างเดียวเลยใช่ไหมพี่
กระบะครับ แต่ถนัดก็คือเชฟโรเลตกับอีซูซุเพราะมัน
อ๋อเพราะอยู่ในคลับพี่
body มันเหมือนกันเครื่องยนต์มันคล้ายๆกัน
ครับผม อืม
ตกแต่งคล้ายๆกันพี่เปาคะอย่างนี้อยากจะถามถึงการ
ใช่ครับ
นอกจากการตกแต่งรถออฟโรดแล้วเนี่ยอยากจะทราบว่ามีแนวคิดยังไงในการที่จะเอามัลติมีเดียหรือว่ากราฟิกต่างๆมาเป็นแนวคิดในการเริ่มทำซึ่งยังไม่เคยมีคนทำเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ พี่เริ่มคิดได้ไงเริ่มต้นยังไง
ก็คือผมจริงๆเป็นคนที่ชอบดูหนังสือรถ
ครับ
ค่ะ
ชอบดูเว็บไซต์ YouTube ของฝรั่งเขาทำรถกันยังไง
ครับ
อืม
แล้วก็เห็นฝรั่งเขาทำกันเอ๊ะเขายังใช้โปรแกรมทำขึ้นมาให้ลูกค้าดูก่อน
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะแล้วทำไมเรา เหมือนเราจะสร้างบ้านสักหลัง
เมืองไทยไม่มี
ก็ต้องออกแบบบ้านก่อน
<laughs> ค่ะ
ครับอืม
ถูกไหมฮะเราจะซื้อจะยังเห็นก่อนได้ทำไมรถเราเห็นก่อนไม่ได้
คือบ้านเรายังเห็นก่อนได้ใช่ไหมคะ อืม
ครับ
มันก็มันยังไม่มีใครทำลองทำดูพอดีลูกค้าเข้ามาถาม
ครับ
ว่าเจอน้ำท่วมมาลูกค้าบอกมีรถป๊อปสร้างให้พี่ได้ไหม
ครับ
เพราะไปทำที่อื่นแล้วนาน
ครับ
เขาบอกอ๋อพี่ทำผมจะลองทำให้พี่ดูก่อนว่า
อืม
เห็นแล้ว อยากได้แบบนี้ไหมพี่บอก
ครับ
concept ผมมาเดี๋ยวผมลองทำกราฟิกให้ดูก่อน
ครับ
โอ
ครับ
้
พอทำขึ้นมาเขา happy
อ๋อเริ่มต้นกราฟิกนี้พี่เริ่มทำจากตรงไหนพี่จับรถมาหนึ่งคันแล้วก็
จับรถหันด้านข้างมาหนึ่งคัน
ครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็
ใส่โช้คอัพ
ไม่ใช่ครับเอาด้านข้างออกมาแล้วเอาล้อออก
เอาล้อออก
แล้วก็เอาล้อที่เรา
ที่เราอยากจะใส่ใส่เข้าไป
ใส่ก็ไป
คิดไว้ว่าจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ดูสัดส่วนความสูงว่าถ้าจะยกสูงสักกี่นิ้ว
ครับ อ๋อถึงจะเหมาะกับรถ
เอารถแม็กขนาดนี้ยางขนาดนี้แล้วจะตกแต่งอะไรเพิ่มมีกันชนมี
ครับ
winch มี roll bar มีสปอตไลท์
ภาพออกมาเป็นสามมิติ
ไม่ฮะเป็นตอนนี้ยังไม่ถึง3มิติ
ถึงขนาดนั้น
อื
อ๋อแต่
ก็
ม
ว่าก็แค่เห็นว่าถ้าเกิดว่าใส่ตัวนี้เข้าไปจะเป็นแบบไหน นะครับโอ้น่าสนใจ
เพิ่งจะเริ่มต้น
เพิ่งจะเริ่มต้นน่าสนใจ
อ๋อพี่ป๊อปอย่างนี้คือภาพที่เห็นจากด้านข้างอย่างเงี้ยค่ะคือมันเห็นแล้วมันเหมือนกับคันจริงที่เราทำออกมาเลยไหมคะพี่ป๊อป
ครับผม 90% ครับ
โอ้โห คือแสดงว่าเหมือนมากพอสมควร
90% เหมือนมากครับ
ก็คือในมัลติมีเดียต่างๆเนี่ยจะมีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นล้อตามแบบจริงเลยเหรอะคะ
ครับครับ ใช่เราเพราะว่าพวกล้อพวกยาง หลายๆยี่ห้อเนี่ย เขาก็จะมีโชว์อยู่ตามเว็บต่างๆแล้วก็ไปขอยืมเข้ามา
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เอามาปรับแต่ง
ก็คือว่า ถ้าอยากได้แบบไหนอยากได้รุ่นไหน
อ่าก็
เอาภาพมาให้ด้วยก็ได้ใช่ไหมพี่ผมอยากใส่ล้อแบบนี้
ใช่ ครับ
อ่า
เอาภาพมาให้พี่ป๊อปพี่ป๊อปสามารถที่ทำได้ด้วยนะครับ
อืม ไปขอยืมรูปภาพเข้ามาแล้วก็มา ปะติดประต่ออา
มาตกแต่งปฏิปต่อสุดท้ายถ้าถูกใจก็เอาเลยทำเลย
อ่า
นะครับลงมือทำเลยระยะเวลาทำครับพี่อย่างคันที่เห็นที่เป็นสีเหลืองที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปบ้างแล้วนานไหมครับ
อย่างสีเหลืองค่อนข้างนานเพราะว่าเป็นงานแรกและเป็นของที่ใช้ที่ของที่นำเข้าซะเยอะ และเป็นของที่สั่ง
อืม
สั่งเข้ามา
คืออาจจะเป็นการรอสินค้าเข้ามาอืม
รอสินค้าครับทำสีอย่างน้อยก็เดือนครึ่ง
โอ้โห
ทำสีเสร็จ
ครับ
ช่วงที่ทำสีแล้วก็หาอุปกรณ์ที่หาได้เอามา
ค่ะ
ครับ
เตรียมไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็มารอบางอย่าง
แต่ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่านะกับการรอ
ใช่
แต่คันเหลืองนี่ทำตั้งแต่ทั้งหมด
คอย สวยมาก
ตั้งแต่ตัวถังภายในเบาะแผงข้างประตูเครื่องเสียง
ครับ ครับ
อ๋อ
ทุกอย่างสร้างใหม่หมด
คือทำเยอะด้วยใช่ไหมคะ
สร้างใหม่หมด
ใช่ครับก็ช่วงที่รออะไหล่บางตัวเราก็รื้อเบาะไปทำเบาะ
อืมก็เลยนะ
ครับ
หนังแท้
อืม
เปลี่ยนพรมแดมประตูเก็บเสียงลงเครื่องเสียง
ครับ โอ้ครบเซตเลย
ก็ช่วงที่ว่างจากทำช่วงล่างหรืออะไรรอสินค้าจากต่างประเทศมา
ทำช่วงล่าง คันนี้ช่วงล่างทำอะไรไปบ้างพี่สำหรับวีโก้คันสีเหลือง
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
ครับ
โอ้
โอ้โหก็ 4 เดือนนี่
โหดมากอย่างนี้คือก็คือเครื่องจะแรงขึ้นหรือว่ายังไงคะ
ถ้าช่วงล่างเปลี่ยนใหม่หมดเลยก็คือเพิ่มของ
modify
body เรื่องความสูง
ครับ
อืม
และเรื่องการยึดเกาะถนน
ค่ะ
แล้วก็ modify
เรื่อง modify พวกเฟืองท้ายเฟืองลูกหน้าลูกหลัง
นี่ก็ออฟโรดออฟโรดหนักๆคันหนึ่งได้เลยเนี่ย
พวกระบบเบรกนะฮะ เพราะรถเป็นออฟโรดเลย
เป็นออฟโรดเลยใช่ไหมครับอย่างคันนี้ท่านผู้ชมเห็นอยู่
ครับคันนี้เป็น C คูณใช่ครับ
คันนี้นะครับนี่คือผล
สูงมากเลยอะ
ก็ 6นิ้ว
งานพี่หมดเลย
ครับ
สูงมากๆเลย
บอกได้ไหมครับพี่คันนี้หมดไปเท่าไหร่ครับ
เกือบ
ลงทุนไปประมาณเท่าไหร่
ประมาณเลข7
เลข
700,000
700,000ประมาณโดยประมาณอยู่ที่700,000นะครับ
อืม
ครับผม
ก็เหมือนได้วีโก้อีกหนึ่งคันนะครับอยู่ในวิญญาณอยู่ในคันเดียวกันนะครับก็
ครับ
คือใครรักก็อาจจะยอมเสียเงินพวกนี้เพราะว่าบางทีสินค้าก็คือนำเข้าใช่ไหมคะพี่บ๊อบ
น่าสนใจ ใช่
อันนี้เจ้าของรถค่อนข้างที่จะมีไอเดียมาเจอกันทุกวันกับรถ
ครับ
โอ้โห
คันนี้แล้วก็จะมาแต่งเติมมา
เจอทุกวันเลยเหรอคะ
มาเฝ้าพี่ว่างั้นเถอะ
แล้วอยู่ใกล้ๆกันครับเพราะพี่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับงานแสดงรถยนต์อยู่แล้วด้วยแล้วเขาค่อนข้างชอบรถพี่เจ้าของรถก็เลยมาคุยกันมาจอยกันมาช่วยกัน
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ออกไอเดีย
ไม่ใช่มาเร่งใช่ไหมพี่เสร็จยังครับเสร็จยังครับ
ไม่เร่งไม่เร่งเพราะบอกแล้วว่าสร้างรถมันเร่งไม่ได้
ครับ
อ่า
ใช่นอกเหนือจากการทำ car wash แล้วก็ในการตกแต่งรถแล้วยังมีกิจกรรมของพี่ที่ทำด้วยใช่ไหมครับกิจกรรมที่ได้ทำในเว็บไซต์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับมีอะไรบ้างไหมพี่ให้พี่
ก็ส่วนใหญ่ผมจะไปพ่วงกับคลับ
อยู่นะครับนะครับ
อืม
อยู่ในคลับแต่แล้วหลังๆผม ไม่ค่อยมีเวลาไปร่วมกับคลับ
ครับผม
เพราะว่าผม ดึงธุรกิจ
งานยุ่งใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ดังนั้นก็ขับมาที่นี่ได้นะครับมาที่ร้านนี้ได้นะครับมาจอยกันที่คลับมา
อ่า
ส่วนใหญ่พี่ๆน้องๆในคลับก็ยังติดต่อก็คุยกันแวะเวียนมาหากันเรื่อยๆแต่ว่า
จอยกันที่ ครับ
อืม
ถ้ามีกิจกรรมที่ไปต่างจังหวัดไกลๆผมไม่มีเวลาละเสาร์อาทิตย์เพราะเสาร์อาทิตย์รถค่อนข้างจะเข้ามาที่ร้านเราก็ไม่มี
ครับ ลูกค้ามาเยอะนะครับ
อืม
ใช่
น่าสนใจนะครับถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะให้เรียกได้ว่าลูกค้านะครับเข้ามา
นะฮะ ครับ
ทั้ง car wash ก็ได้
อืม
ตกแต่งก็ได้หรือว่าอยากจะทำอะไร
ครบเลย
ปรึกษาพี่ป๊อปได้เลยเต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวในช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่านะครับช่วงหน้ายังมีเรียกได้ว่ากิจกรรมดีๆที่พี่จะมาแนะนำอีกนะครับพักกันสักครู่ครับกับ
ใช่แล้ว
Pick Up Digest ครับ